น้องมาใหม่อีกแล้ว ไปดูกันกับวาฟเฟิลแฮมสไตล์เบลเยียม โอ้โห น่ากินไม่ไหวแล้ว ไปแกะซองกัน โอ้โห กลิ่นหอมของวาฟเฟิลนี่คือเตะจมูกมากจ้า เป็นวาฟเฟิลที่ชิ้นพอดีคำไปเลย น่ากินสุดๆ ยังไม่พอนะ เป็นวาฟเฟิลเนื้อนุ่มดูสิ แบบสัมผัสได้เลย มาพร้อมกับเนื้อแฮมที่เป็นลูกเต๋า โอ้โห เป็นไส้วาฟเฟิลที่น่ากินมาก หอมไม่ไหวแล้วแม่ แถมขอบมีชีสด้าชีสด้วย วิธี กินวาฟเฟิลแบบฟินๆง่ายๆ เข้าไมโครเวฟเพียง ยี่สิบ วิเท่านั้นไปลองกัน